ดีนะที่พวกเราเนี่ยยังเข้าใจสาระ สัจจะสาระแท้ๆของชีวิต สาระแท้ๆของชีวิตก็คือธรรมะ ศาสนาเทวนิยมเขาก็ ธรรมะเขาก็เป็นสาระที่ยิ่งเหมือนกัน ยิ่งของพุทธแล้วยิ่งเป็นสาระที่เป็นธรรมะขั้นโลกุตระด้วย เพราะฉะนั้นคนทุกคนเลยไม่ว่าใคร ถ้ามีความ เข้าใจ แล้วก็สำคัญมั่นหมายในตนเองเลยว่าโอ้โห เราจะต้องใส่ใจในเรื่องธรรมะนะ เนี่ยถ้าเป็นคนที่มีความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจเนี่ยเราต้องใส่ใจใน ธรรมะนะชีวิตเนี่ย เพราะเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย ถ้าเผื่อว่าไม่มีความสนใจธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่คนเลยขออภัยที่อาตมาพูดความจริง มันเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเลยมันหลงไปกับลาภยศสรรเสริญโลกีสุขแล้วก็ลงนรกขึ้นสวรรค์ลงนรกขึ้นสวรรค์มีแต่สะสมกิเลสเลยสวรรค์ก็กิเลส คุณได้สวรรค์ก็กิเลสได้นรกแน่นอนก็ได้กิเลสแน่นอน ไม่ได้อื่นเลยนะ ฟังชัดๆอีกทีหนึ่งทวน คนที่ไม่ใส่ใจธรรมะนี่นะเกิดมาชีวิตในถ้าหาแต่เงินแต่ทองหาแต่ลาภแต่ยศสรรเสริญนี่นะ พระพุทธเจ้าท่านเรียกสวยท่านเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชา คือวิชาที่ไม่พาไปทางนิพพาน สรุปง่ายๆคำว่าเดรัจฉานวิชาวิชาจะพา ไป นิพพานนั่นก็คือ วิชาพาไปเป็นเดรัจฉาน
ขวางทาง
สรุปง่ายๆชัดๆวิชาไม่พาไปไม่พาไปนิพพานเนี่ย ก็คือวิชาพาไปเป็นเดรัจฉานนั่นแหละ เห็นไหมว่ามันเป็นคำตรงๆมันไม่ได้ไปบิดเบี้ยวอะไรหรอก มันเกิดมาเป็นเดรัจฉานอยู่ตลอดกาลนานไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคนคนที่ไม่ใส่ใจธรรมะแม้จะเป็นเทวนิยมเป็นคนใส่ใจธรรมะบ้าง ก็ยังเป็นเดรัจฉานที่ยังเป็นคุณงามความดี เป็นสัตว์ที่ดี ยังเป็นสัตว์ที่ดียังเป็นประโยชน์บ้าง แต่ถ้า ไม่ใส่ใจในธรรมะเลยนี่เกิดมาชาติไหนก็แล้วแต่ได้แต่กิเลสได้แต่กิเลส สวรรค์ก็กิเลสนรกก็กิเลส เพราะฉะนั้นสรุปแล้วกิเลสนั่นแหละคือตัวนรกทั้งหมดสวรรค์ก็นรกนรกก็สวรรค์สวรรค์ก็นรกนรกก็คือนรกสวรรค์ก็ยิ่งนรกหลอกนรกซับซ้อนสวรรค์เนี่ย นรกมายา สวรรค์นี่คือนรกมายาฟังชัดๆนะฟังชัดๆเพราะงั้นคนเราต้องไม่ศึกษาธรรมะโดยเฉพาะธรรมะโลกุตระจะไม่รู้จักสวรรค์นรกเทวนิยมไม่รู้จักสวรรค์นรก เป็นสุขนิยมเป็นความรู้ ที่ไปตื้อตันอยู่แต่แค่สวรรค์ เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังหมดภพหมดชาติ ไม่มีทางที่จะหมดภพหมดชาติไม่มีนิพพานจะวนเวียนอยู่กับสูงต่ำต่ำสูงดีชั่วชั่วดีสุขทุกข์วนเวียนอยู่นี่แหละนานับกับการนิรันดร นิรันดรเลย ซึ่งเขาเข้าใจว่าเขาตายแล้วเขาจะไปตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้ามันไม่ได้อยู่กับพระเจ้าหรอกมันก็จะวนเวียนมาตามวิบาก วิบากกรรมเกิดตายแล้วตายแล้วก็ไปสู่วิบากที่ตัวเองมีกรรมวิบากสั่งสมเอาไว้ ยิ่ง หลง นะพวกที่เทวนิยมนี่ยิ่งหลงนี่ยิ่งมาเกิดเร็ว เขานึกว่าเขาตายแล้วเขาจะไปอยู่กับพระเจ้านิรันดรไปเลย ไม่จริง พวกเทวนิยมนี่ยิ่งเกิดเร็วเพราะว่ากิเลสมันสวรรค์ มันจะต้องไปสวรรค์สวรรค์นั่นมันพาให้เกิด แต่สวรรค์นั่นคือนรก มายาของนรก จำให้ชัดฟังเข้าใจให้ดีๆเลย ศาสนาพุทธถึงมาล้างความหลงล้างความเข้าใจผิดนี้ว่า คนเราเกิดมาจะเอาแต่สวรรค์เอาแต่นรกเนี่ย มันไม่มีทางจบเพราะจะต้องมาเริ่มเข้าใจแล้วโอ้ สวรรค์นรกนี่มันเป็นเรื่องตั้งแต่สวรรค์หยาบพระพุทธเจ้าสอนมาตั้งแต่สวรรค์ชั้นหยาบชั้น อบายชั้นที่จะต้องไป ขี้โกงเขาแล้วก็ได้สุข ได้มีอำนาจบาตรใหญ่ เอาเปรียบเอารัดคนอื่นเขาก็เป็นสุขอะไรก็แล้วแต่หรือไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เป็นสุขอะไรพวกนี้ ถึงก็ค่อยระดับเป็นระดับระดับเลิกมาเรื่อยๆเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ไปเรื่อยๆ นี่สุดยอดนะชีวิตนี่ถ้าเผื่อว่าไม่มีธรรมะนี่มันเหมือนคนตายทั้งเป็นไม่ใช่ตายทั้งเป็นหรอกเป็นเดรัจฉานอย่างที่อาตมาพูดไปแล้ว ชีวิตเป็นเดรัจฉานอย่างที่อาตมาไม่ได้ด่านะ ไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปกดข่มไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนอะไร เข้าใจภาษาธรรมะให้ดีๆ เดรัจฉานคืออะไร เดรัจฉานคือ คำว่าเดรัจฉานก็แปลกันง่ายๆเราแปลว่าสัตว์ แปลว่าสัตว์เดรัจฉานนี่ก็แปลว่าสัตว์ใช่ไหมสัตว์ทั่วไปสัตว์แม่ไปหมายถึงสัตว์ด้วยพวก ช้างม้างัวควายอะไรต่างๆคือเดรัจฉานทั้งนั้น ใช่เลยอย่างนั้นแหละ ใช่เลยอย่างนั้นน่ะ มันไม่รู้เรื่องอิโนอิเนอะไรเลยเหมือนกันเลยแต่คุณได้รูปร่างเป็นคน แต่ความนึกคิดและพฤติกรรมของชีวิต คุณเหมือนกันเลยกับเดรัจฉานไม่จะหนักกว่าเดรัจฉานก็คือแย่งลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกันยิ่งกว่าเดรัจฉาน เพราะฉะนั้นจะมีกรรมมีวิบากหนักกว่าเดรัจฉาน ฟังให้ดีนะ มีกรรมมีวิบากหนักกว่าเดรัจฉานเพราะเดรัจฉานมันจะไม่แย่งกันเหมือนกับคน คนนี่มันแย่งกันแล้วมันทำร้ายกันหนักกว่าเดรัจฉาน นอกจากหนักกว่าเดรัจฉานนะจองเวรจองกรรมกันยิ่งกว่าเดรัจฉาน จองเวรจองกรรมกันไม่พอมีวิธีคิดซับซ้อนลึกซึ้งซับซ้อนที่จะแก้แค้นกันหนักกว่าเดรัจฉาน เห็นความโง่ของคนไหม ความโง่ของคนที่โง่กว่าเดรัจฉานเห็นไหม ฟังเข้าใจไหม ความโง่ของคนโง่กว่าเดรัจฉานซับซ้อนโอ้โห พฤติการสังคม ที่ขณะนี้โอ้โหที่ต่างประเทศเขาเหมือนเมืองไทยเรามาเนี่ยตู้ ปันสุข
มีอยู่
มีกันทั่วประเทศเลยตอนนี้เมืองไทยทุกจังหวัด
ประชาชนทำเองนะคะไม่เกี่ยว
ประชาชนทำเอง
ประชาชนทำเองไม่ใช่รัฐบาลทำประชาชนทำกันเองตื่นตัวกันเองเมืองไทยทำกันทั่ว ดูจะทุกจังหวัดแล้วนะตอนนี้ วันนั้นดูเขาตรวจสอบกันมีสถิติ50กว่าจังหวัดโดยนี้จะ70จังหวัดแล้วมั้ง ทำกันทุกจังหวัดแล้ววันแต่ละจังหวัดก็มีหลายจุดมีหลายตู้หลายตู้ มีเยอะเป็น กรุงเทพจะเป็นร้อยๆตู้มั้ง ที่กรุงเทพหรือที่จังหวัดใหญ่ๆก็มีกันเป็น10เป็นร้อยตู้อะไรเนี่ย ซึ่งเป็นพฤติการ
เมืองนอกทำ
นะเป็นพฤติการของสังคมเป็นพฤติการของมนุษยชาติ ที่ได้เกิดการ เข้าใจว่า สิ่งอย่างนี้เป็นสิ่งที่น่ากระทำพฤติกรรมอย่างนี้เป็นพฤติกรรมที่ เหมาะสมกับกาลเทศะ เพราะฉะนั้นคนที่มีฐานะแต่ละฐานะที่พอทำได้ ขนาดเขาไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวย ไม่ได้เป็นคนที่มีเหลือเฟืออะไรต่ออะไร ก็ มีกระจิตกระใจทำ คนบางคนไม่ได้ทำเองแต่ก็มีข้าวมีของก็เอาไป ร่วมเอาไปใส่ในตู้ของคนนั้นตู้ของคนนี้ต้องของคนนั้น
เติมไปเติมตู้ไปเติม
เอาไปใส่ตู้คนนั้นคนนี้คนนี้ มันออกจากจิตใจความรู้สึกที่พาเขากระทำแบบนี้มันเป็นเรื่องจิตใจที่มันเป็นการ ต้องช่วยกัน อย่าให้อดตาย นะมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะนี่เป็นสำคัญที่สุด นะ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยจริงๆพฤติการนี้พฤติกรรมอันนี้ของมนุษยชาติของสังคมมนุษยชาติ อาตมาภาคภูมิใจที่เมืองไทยเรา มีพฤติการอันนี้เกิดขึ้น ในประเทศไทยในเมืองไทย ต่างประเทศเขา
ต่างประ
เชื่อว่ามีน้อย
เทศเขาไม่ได้มีประชาชนเป็นคนลงมือทำนะครับพ่อท่าน
ฮะ
ประชาชนไม่ได้ค่อยได้ทำมีแต่องค์กรใหญ่ๆที่ช่วยทำครับ
อ๋อองค์กรใหญ่ๆในต่างประเทศนะ
ครับประเทศไทยเรามีประชาชนส่วนตัว
โอ้ประเทศไทยนี่มันออกจากจิตของตนเองเลยของแต่ละคนทุกคนบอกว่าฐานะไม่ดีไม่ได้ร่ำรวยอะไรเขาก็ทำเอาเขาทำไปจนกระทั่งมีพิเศษเอาโลงศพมาทำเป็นชั้นชั้นชั้นเป็นตู้ที่จะใส่อะไรนี่อีกโอ้โห เขาก็มีแนวคิดว่าเอาโลงศพมาทำเป็นตู้ที่ใส่อาหารให้กินเนี่ยเพื่อให้เตือน <laughs> ให้ซับซ้อนให้เตือนว่าคนเราจะต้องตายนะ กินได้กินได้อยู่แล้วก็จะต้องมีตายซับซ้อนให้มีการศึกษาให้มีการระลึกรู้ฉุกคิด ซึ่งสิ่งของนำมาใส่ตู้ก็ได้มาจากที่พระสงฆ์อะไรก็แล้วแต่ จัดทำอะไรอะไรต่างๆนานา
นั่นไงนั่นไง
เนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นพฤติกรรมที่ยิ่งใหญ่ถ้าเผื่อว่าเกิดอย่างนี้ไปอยู่ นานถึงปีนะ โอ้โหมันจะติดนิสัยนะ
ครับผม
ถ้าทำไปกันนานถึงปีเนี่ยจะกลายเป็นนิสัยเลยจะกลายเป็นพฤติกรรมสังคมเลย พฤติกรรมสังคมก็เลยโอ้ก็เลยจะทำกันไปเลยชินเลยนะมันจะชินถ้าทำไปทั้งปี
เหมือนในสมัยพุทธกาลครับพระท่าน เศรษฐีเนี่ยเขาไม่ได้โชว์ความร่ำรวยเงินทองนะครับ คนสมัยพุทธกาลคนรวยเศรษฐีเนี่ยเขาจะ แสดงออกด้วยการสร้างโรงทาน
ใช่
ให้การแบ่งปันนี่แหละคือ character การแสดงออกของเศรษฐีในยุคนั้นครับพระท่าน
สมัยนี้น่าจะเอามาทำนี่นะ เกิดภาวะอย่างนี้นะเหตุการณ์อย่างนี้มันดีให้เกิดนี่ดูที่นี่ตู้นี้ ดูตู้นี้เอาไปตั้งที่ข้างทางถนนฟุตบาทข้างถนนเลยทำกันเรียกว่าดื้อๆง่ายๆมีตู้ยกตู้ไปไม่มีตู้ตั้งก็เอาไม้อะไรมาต่อเป็นตู้เข้าพอสมควรพอให้มันวางของได้แล้วก็ทำมันเป็นแม่มันเป็น พฤติการที่ มันน่าทึ่งอ่ะ <laughs> เป็นพฤติการที่มันดีจริงๆเลยมันประหลาดเนี่ยมันมีใจเผื่อแผ่มีจิตใจที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งกินแบ่งใช้กันไม่ให้อดให้อยากตายเพราะฉะนั้นขณะนี้นี่นะ เรานึกถึงไอ้เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้ยังไม่เกิดมันจะมีคนเร่ร่อน
ครับ
มันจะมีคนอดอยากมันจะมีขอทานมันจะมีอะไรอยู่ในสังคมใช่ไหม พอมาถึงยุคนี้อย่างนี้คนพวกนี้ สบายเลยไม่ต้องเดือดร้อนเลย นะคนพวกนี้เนี่ยสบายหมดเลย นะ เพราะงั้นเขาก็ไม่ต้องไปนึกถึงเลยคนพวกนี้เขาก็สบายของเขาแน่เพราะคนที่ มีศักดิ์ศรีไม่ค่อยเหมือนคนนั้นเขาก็แน่นอนเขาก็พอได้อยู่ได้กินแบ่งปันกันเจือจานกัน สุดยอด อิ๋วมงคลอินเนี่ย ที่เขาบอกเอาเพลงดอกว่าสักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่งสักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลายสักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชายจะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดิน นะแล้วก็ถามว่าถึงเวลาหรือยังเพราะเห็นพฤติกรรมของเมืองไทยมีการแบ่งปันมีตู้ปันสุข แชร์อย่าว่าแต่ตู้ปันสุขเลยเดินแจกแบงค์แจกธนบัตร
ก็เคยทำแล้ว
ก็ทำกันอยู่เนี่ยก็ยังมีทำเมืองไทยเนี่ยเดินแจกธนบัตรเดินคนเอาธนบัตรไปแจกกัน ซึ่งมันเป็นพฤติการที่ แม่สุดยอดจริงๆเลยนะเป็นพฤติการที่ เนี่ยคนไทยเราเนี่ยพอถึงวาระที่ ถึงขีด มันเป็นวาระที่ถูก บีบคั้นหรือว่าเหตุการณ์ที่มัน อะไรอันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้มันตอบมันพูดยากเหมือนกัน นะเหตุไอ้โควิดเนี่ยเลยกลายเป็นให้คนเนี่ยเอาจิตใจตัวเองพาทำเนี่ย เอาของมาแจกกันเผื่อแผ่กัน เจือจานกันธรรมดาสามัญเขาควรจะทำอย่างนี้นานแล้วเขาไม่ทำ แต่งวดนี้ เกิดในการคิดยังไง <laughs> มันทำกันกระจายไปทั่วเลยนะ ไม่ใช่ทำกันที่คนเฉพาะคนสองคนทำกันทั่วไปหมดเลยทั่วประเทศไทย ทำไปทั่วประเทศไทยเลย ซึ่งไอเหตุการณ์ที่บอกเมืองไทยมีการแบ่งปันแบ่งแจกแล้วก็มีความคิดเช่นนี้ เอื้อเฟื้อเจือจานกันออกไปเนี่ย โอ้
สงสัยจะสืบเนื่องมาตอนตั้งแต่ตอน Bomb of Love อ่ะพ่อท่าน
อ้าวโยงใยไปถึง Bomb of Love โยงใยไปถึงที่ สนามหลวง โยงใยไปถึงยุคที่ในหลวง รัชกาลที่9สิ้นพระชนม์แล้วว่าเกิด
กระแส
กระแสแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจานแจกจ่ายกันเต็มสนามหลวงกันเป็นนานเป็นไม่รู้กี่เดือนเป็นปี นะเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์แบ่งปันแบ่งแจกอะไรต่างๆเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในเมืองไทยนะ
สายเลือดคนไทย
ของคนไทยเมืองไทยเลือดเนื้อไทยที่ทำกันซึ่งจริงๆอินเดียเขามีโรงทานเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็ยังมีพวกที่มีฐานะพวกที่มี เงินทองเขาก็มี คือมันเป็นอนุสัยไม่ใช่นิสัยไม่ใช่วิสัยตัวนั้นนะมันเป็นอนุสัยอยู่ในจิตลึกๆเลย เพราะคนไทยนี่เป็นศาสนาพุทธมันก็มีอนุสัยอันนี้มาแล้วมันก็มาทำกันอย่างนี้ ซึ่งมันสุดยอดจริงๆเลย นะ เพราะงั้น เหตุการณ์อย่างนี้พฤติการอย่างนี้นะดูเหมือนมัน ไม่ยิ่งใหญ่ แต่อาตมาเห็นว่ามันยิ่งใหญ่มาก มันดูเหมือนมันเป็นเรื่อง ยิ่งพวกเขามีสตุ้งสตังกันนะพวกเศรษฐีพวกที่เขามีเงินมีทองนี่เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพฤติการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาก็จะนั่งดูบอกเอ้ย
จิ๊บจอยอ่ะ
มันอะไรวะมันทำเป็นแจกจ่ายเจือจาน กูมีเยอะมีแยะกูยังไม่ต้องจะแจกจ่ายเจือจานอย่างนั้นเลยเขาก็จะดูเป็นความรู้สึกอะไรอะไรที่มัน จิตใจ ถ้าพวกว่าคนที่ฐานะร่ำรวย นะถ้าเขาเห็นอย่างนี้ปั๊บนี่นะ เขาจะทำคล้ายๆกับจิตใจของบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
ครับ
บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยตัวแกเองแกไม่ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยอะไร แกก็ไปทำพิธีอะไรเพื่อที่จะไปทำแล้วก็น้ำใจของคนไทยก็ให้มาดูที่เดี๋ยวเดียวไม่นานไม่ช้าเลยได้ครับไปตั้งกี่ร้อยล้านนะ
สี่ไหม400 ล้านไหม
ฮะ ถึงร้อยล้านไหมเด้อ มันไม่ถึงเหรอ หลายสิบล้านเสร็จแล้วก็มาเดินมาแจกที่นี่หาทางแจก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 แล้วแกก็ต้องพยายามเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเราที่ร้านคงเข็ดนะ พยายามจะต้องแจกคนมันเหนื่อยถ้ามาหาทางแจกต้องแจกให้หมดไง
ครับ
ถ้าไม่แจกมันก็ไม่ได้ จะแจกไปทีเดียวเอาไปเลยล้านหนึ่งสองล้านมันก็ไม่ได้มันจะได้หมดเลยมันก็ได้ก็ต้องแจกไปที
อ่า
ร้อยเป็นร้อยล้านร้อยกว่า140 ล้านเนี่ยคิดดูสิ ซึ่งอันนี้นะเป็นเมืองไทยเป็นพฤติการเมืองไทยที่อื่นเขาจะมีอะไรซ้อนรู้ไหม ไปทำวิธีนี้อย่างนี้นะมัน
มันเจอ
ไร้ศักดิ์ศรี
อ่าใช่
มันไร้ศักดิ์ศรีมันไม่มีศักดิ์แห่งความเป็นคน มันรู้สึกมันเป็นเรื่องกระจอกมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะมีความคิดแบบนี้
คนก็ไม่กล้ารับด้วย
ทั้งคนจะให้
ครับ
ทั้งคนจะเอา
ครับ
คนจนจะเอาก็ยังพยงพยองด้วยนะ
ครับ
อย่างอเมริกาอย่างนี้คนอเมริกันชาวอเมริกันก็จะเป็นคนมีแบบนี้คือความรู้สึกนึกคิดซ้อนๆที่เป็น concept ของคนนี่นะ ที่มันมีลักษณะพวกนี้มันซับซ้อนอีกหลายชั้น มันเป็นเรื่องที่ อธิบายยากอธิบายออกไปมันก็หลากหลายมากมายนะ เพราะงั้นในการพฤติการที่เกิดในเมืองไทยอันนี้อาตมาก็ว่าเป็นตัวอย่างของโลก เป็นตัวอย่างของมวลมนุษยชาติ เป็นพฤติกรรมที่จริงใจสะอาดบริสุทธิ์เห็นแก่ชีวิตกันและกัน หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอ
ครับ
ยู่ในคำสอน
ศีลข้อที่หนึ่ง
ศีลข้อที่หนึ่ง
ครับ
หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่โดยเฉพาะสัตว์คน โดยเฉพาะคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดจิตตัวนี้ขึ้นมา คนที่ทำตู้ทำอะไรแต่อะไรที่ไปแจกไปอะไรเนี่ย ไม่ได้ร่ำรวยนะคนร่ำรวยไม่เห็นจะถ้าคนร่ำรวยทำก็ทำได้โอ้โหเต็มไปหมดจริง
ครับ
คนร่ำรวยไม่ได้คิดอ่านจะทำอย่างนั้นหรอกเขาถือว่าเป็นเรื่องกระจอก แต่คน ที่ไม่เป็นคนร่ำรวยมีจิตใจแบบนี้นี่นะ
อิสระเลย
มันเป็นเรื่องจริงของจิตมันเป็นเรื่องจริงของจิตเขาจึงไปทำ คนร่ำรวยไม่ ขนาดอย่างธนาธรร่ำรวยมีเงินพันล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ย หรือว่าคนร่ำรวยยิ่งกว่านั้น เขาไม่สนใจ นะไม่ทำเขา
ถ้าเขาทำแล้วเขาจะหาว่าเลียนแบบคนพวกนี้อีกเขาก็เลยไม่อยากทำ
ซ้อนมันซ้อนอีกเยอะเลยนะแต่เขาก็ทำเขาจะต้องไปมีพิธีการนี่เขาจะทำทีละ100 ล้านนะทำอะไรนะเกิดพิธีการเกิดออกข่าวโอ้ยอะไรไปนู่น นะมันซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงใจอ่ะมันเป็นเรื่องซ้อนแฝงมันเป็นเรื่องโปรปากันดาของตัวเองอะไรต่างๆนานา นะซึ่งเรื่องนี้ซับซ้อนลึกซึ้ง สรุปแล้วคนไทยเนี่ยเฉลี่ยเลยค่าเฉลี่ยมวลประชาชนคนไทยเนี่ย มีเลือดแห่งการแบ่งปัน ใช้คำนี้ได้เลย
อยู่ใน DNA เลยใช่ไหมครับ
มีเลือดแห่งการแบ่งปันอยู่ใน DNA เลย นะอยู่ใน DNA ของคนไทยเลยอยู่ในอนุสัยของคนไทยเลยนะ อ้าวผ่านอันนี้นะอยากจะย้ำอันนี้นี่ของอิ๋วเขาก็เลยเอาหยิบมาพูด
จิราพร
ถึงว่าเกิดเหตุการณ์แบ่งปันกันไปทั่วแล้วบอกว่านี่ต่อไปจะบอกว่าดอกไม้จะบานสะพรั่ง นะคนจริงจังจะหลากหลาย มันจะเป็นด้วยนะมันจะเกิดการเปิดฉากกันนี้ขึ้นมาบ้างเหมือนกัน ทำไมจึงเชื่อว่าชาตินี้ชาติหน้า โลกนี้โลกหน้ามีจริง เอาอย่างนี้ จุดแรก ศาสนาเทวนิยมชัดๆเลย อย่างศาสนาเทวนิยมใหญ่ๆอย่างคริสต์อิสลามอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาจะไม่มีชาติหน้า เขามีชาติชาติเดียว
ความเชื่อของเขา
ความเชื่อของเขามีชาติชาติเดียว ตายแล้วต้องไปชาตินี้ปั๊บตายแล้วก็จบ ไปอยู่กับพระเจ้า อาตมาเคยวิจัยเรื่องนี้ว่าคนที่มีความคิดว่าตายแล้วชาติเดียวเนี่ย แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ย มันเป็นความคิด ที่ ครบทั้งสัสสตทิฏฐิ ครบทั้งอุเฉทิฏฐิ มันครบทั้งคู่เลยนะ ตายแล้วขาดศูนย์ ตายแล้วไม่มีชาติต่อ นะและตายแล้วสูญไปไหนไปอยู่กับพระเจ้านิรันดรสัสตะ มันทั้งสองอันเลย หมายความว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ครบสมบูรณ์แบบ ศาสนาเทวนิยมโดยเฉพาะศาสนาใหญ่ๆที่กล่าวชื่อไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสาร ไม่มีชาติต่อไปไม่มีการรีเบิร์ธไม่มีการ ตายไปแล้วจะเวียนกลับมาเกิดเป็นคนอีกเกิดเป็นสัตว์อะไรอื่นๆอีกที่มันเป็นจิตนิยาม จิตนิยามมีเริ่มตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวไป จนกระทั่งถึงสัตว์ ล้านเซลล์สัตว์กี่เซลล์จนกระทั่งมาเป็นมนุษย์ จนกระทั่งมาเป็นพระพุทธเป็นพระศาสดาพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะ ซึ่งจะเข้าใจในเรื่องของจิตนิยามในอย่างดี เพราะงั้นมีศาสนาพุทธที่สามารถรู้จักพลังงานที่เป็นจิตวิญญาณ แล้ว รู้ครบในเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณนี้ จนกระทั่งสามารถ ทำให้จิตวิญญาณนี้ อยู่ในสภาพ พีชนิยาม ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข อยู่ในสภาพของทำให้สภาพจิตนิยามหรือจากพีชนิยามไปเป็นอุตุนิยาม ทำให้ธาตุจิตนี่แยกไปเป็นดินน้ำไฟลม เป็นอุตุนิยามนี่คือแยกให้ไปเป็นดินน้ำไฟลมได้ด้วย ผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วทำได้ทุกองค์ เพราะฉะนั้น ผู้ที่สามารถเรียนรู้จิตเจตสิกรูปนิพพาน เรียนรู้พลังงานนี้ในศาสนาพุทธจึงสามารถที่จะรู้ความจริงของ ทั้งโลก โลกที่มีดินน้ำไฟลม โลกที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร โลกที่มีสัตว์ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานชั้นเซลล์เดียว2เซลล์5เซลล์100เซลล์ล้านเซลล์ ล้านกี่เซลล์ก็แล้วแต่จนกระทั่งมาเป็นมนุษย์ รู้หมดทุกอย่าง รู้จนกระทั่งสุดท้าย สลายอัตภาพ หมดอัตภาพหมดตัวตน สูญสลายเลิกกันเลยไม่ เกิดแล้วไม่มีอีก เรียกว่าปรินิพพานเป็นปริโยสาร ไม่มีอะไรอีกเลยดับอัตตาอัตภาพได้ ซึ่งอันนี้ละตรงกันข้ามกันกับเทวนิยมเทวนิยมนั้นตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้านิรันดรไม่มีศูนย์จิตวิญญาณสูญไม่ได้เขาสูญไม่ได้จริงๆเขาไม่มีปรินิพพานเขาทำไม่ได้ เขาไม่มีทางสูญ เขาศูนย์ไม่ได้และเขาก็เชื่อมั่นว่ามีศูนย์ด้วย เพราะเขาไม่มีความรู้ที่จะศูนย์ นะเพราะงั้นถ้าเผื่อว่าในความรู้เป็นคนเป็นเนี่ยไม่มีความรู้อันนี้ในภาพเป็นในชีวิตเป็นเนี่ย จึงไม่มีความรู้ไม่มีพฤติกรรมไม่มีจิตใจ ที่จะเป็นคนไม่มีความเป็นอัตภาพไม่เป็นความไม่เป็นตัวตนไม่เป็นตัวกูของกูไม่เป็นอัตตาอัตตนิยาในความเป็นเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวไม่ได้เพื่อตัวเองเลย มีชีวิตอยู่ด้วยกรรม กรรมนั้น การงานที่ทำมีแต่กรรมัญญตามีแต่กรรมมันจะมีแต่กรรมมัญญา ทำเพื่อผู้อื่นทั้งนั้นเลยตัวเองไม่มีแต่ไม่ใช่โง่จนกระทั่งทำให้ตัวเองเสียสุขภาพทำให้ตัวเองทำอะไรอะไรไม่ดีไม่งามไม่ใช่
พระท่านครับ
มีซ้อน
ผมฟังพระท่านพูดมานี่เหมือนพระท่านพูดโลกสองโลกมันซ้อนอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ
ถูกสิ
โลกหน้าก็แสดงอยู่ในชาติปัจจุบันนี้
น่า
แต่ว่าพฤติกรรมในโลกนี้ก็แสดงความเป็นโลกหน้าซ้อนอยู่ในตัว
ใช่สิเป็นโลกโลกุตระ
นี่แหละครับจึงเข้าใจยาก
เป็นโลกหน้าที่เป็นโลกโลกุตระ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยหรือพระโพธิสัตว์เนี่ยจึงเป็นคนสองโลก
ครับ ครับ
เป็นคนรู้จักโลกนี้ดีทุกอย่างแล้วก็อยู่กับโลกนี้ช่วยเหลือโลกนี้ ให้เป็นผู้ที่อยู่เหนือโลก อย่าไปทำร้ายโลกอย่าไปทำร้ายสัตว์โลก อย่าไปทำชั่วทำบาปทำอะไรจึงเป็นสัพพปาปัสสะกรณังจึงไม่มีการทำบาปทำชั่วทำอกุศลอะไรทั้งปวง ทำแต่กุศลทำแต่สิ่งที่ดีที่ประเสริฐ ส่วนตัวเองนั้นหมดแล้ว ทำแต่ดีนี่ก็คือเป็นคนหมดแล้วไม่ทำชั่วแล้วทำแต่ดี สอง ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ไม่ได้เพื่อนั่นเพื่อนี่ไม่ได้เพื่ออะไรเลยเพื่อปัจจุบันธรรมเพื่อ สัตว์โลกทั้งหลายเพื่อมวลมนุษยชาติ เรื่องพืชเรื่องพันธัญญาหารก็รู้ละ พืชพันธัญญาหารมันไม่เกี่ยวกันกับกรรมกับวิบาก แต่สัตว์โลกทั้งหลายแหละมีกรรมมีวิบาก เชื่อมโยงกันติดต่อกันสัมพันธ์กัน จนกระทั่งรู้รายละเอียดไปถึงขั้นพลังงาน ที่เป็นสภาวะ มันจะเกี่ยวเกาะกัน เกี่ยวเกาะกันในแนวลึก ในแนวซ้อนเกินกว่าจะคิด ยกตัวอย่างเช่นว่า ศาสนาพุทธไม่พากินเนื้อสัตว์ กินเนื้อสัตว์นั้นน่ะสัตว์มันตายแล้ว แล้วก็ไปกิน โดยเฉพาะยิ่งไปฆ่ามันมากินนี่ยิ่งไม่ทำใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเราไม่ได้ฆ่า นะคนอื่นฆ่า นะ ก็พอได้พระพุทธเจ้าถึงอธิบายไปถึงขั้นปวัตตมังสะ สัตว์ที่มันตายเอง
กินได้
หรือสัตว์ที่เดนสัตว์กิน เดนเลยนะเดนสัตว์ที่มันกินเนื้อสัตว์มันก็ต้องฆ่าสัตว์กินพอกินเสร็จแล้วมันไม่เอามาทิ้งแล้วก็เป็นบังสกุล เป็นเนื้อสัตว์ที่เดนสัตว์กินเขาทิ้งแล้วเจ้าของเขาทิ้งแล้ว
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของแล้ว ก็ปวัตตมังสะก็มีสองอย่าง สัตว์ตายเองก็เดนสัตว์กินกินได้
ครับ
ถ้าจะกิน แล้วใครจะไปกินนะ
ถ้ามันไม่มีอะไรกินจริงๆ
มันมีให้กินด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ตายพอดีจะไปรอกินเนื้อสัตว์แบบนั้น นะ สรุปแล้ว ความละเอียดละออ ความลึกซึ้งในความรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงครบบริบูรณ์ถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆเลย